สวัสดีจ้า อ้อยรักเกษตรค่ะ มื้อนี้ก็จะพามารดน้ำต้นทุเรียนนะคะ มาซอยแหน่จ้า ต้นทุเรียนเลี้ยงแดดภาคอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด เลี้ยงแดดแล้วมันดีแบบใด ก็ดีต่อ หนึ่ง เขาทนต่อสภาพอากาศนะคะ เขาทนต่อสภาพอากาศอีสานนะคะ ความร้อนนี่บ่มีปัญหากับเขาเลยค่ะ สอง เขาก็เจริญเติบโตได้ไวนะคะ อีสานนี่ปลูกอยู่สามปีก็ติดลูกแล้วนะคะ ติดดอกแล้ว ซึ่งบางคนก็บอก อุ๊ย เวอร์ไป นู่นนี่นั่น มันมีคนเฮ็ดได้จริงแล้วนะคะ คุณบ่ทันได้รู้เลยว่ามันเฮ็ดได้จริง เฮ็ดได้แบบใด บ่ทันได้รู้หลักการ บ่ทันได้รู้หลักวิทยาศาสตร์เลย หรือรู้แล้วแต่ว่าก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำ แม่นบ่จ้า ทุเรียนน่ะ เขาก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ เขาก็มักแสง มักแดด มักเฮ็ดหยังก็มัก เพราะว่าเขาอะสังเคราะห์แสงค่ะ อย่าลืมว่าเขาอะปรุงอาหารโดยการใช้แสงนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ซึ่ง อ่า พวกเนี้ยจริงๆมันเป็นความรู้พื้นฐานนะคะ แต่ว่าคนก็มองข้ามไปเนาะ ก็ไปบังแต่แดดให้เขาอยู่นั่นล่ะจ้า แล้วยามใดเขาสิใหญ่แม่นบ่จ้า อืม ส่วนรายละเอียดต่างๆ อยากรู้ลึกๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้อย่างละเอียดเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะพามาชมการทำงาน ชมการรดน้ำทุเรียนภาคอีสานก่อนเนาะค่ะ สนใจก็โทรเข้ามาได้เด้อ ขอบคุณค่ะ